เตย ชื่อท้องถิ่น มาเลนราธิวาสเรียกว่า ปานะวองิง ภาคเหนือเรียกหวานข้าวใหม่ ลักษณะของพืช เป็นพืชล้มลุก ออกเป็นกอ มีรากอากาศบนข้อข้างลำต้น ใบเดี่ยว ขยี้ดมมีกลิ่นหอม ใบติดกับลำต้น แบบเวียนสลับแน่นอยู่โดยรอบ ใบรูปร่างเรียวยาว ปลายแหลม ริมใบเรียบ ส่วนปลายใบและตามเส้นกลางใบด้านหลัง มีหนามเล็กๆ ไม่เคยพบดอก ปลูกโดยวิธีแยกหน่ออ่อน ส่วนที่ใช้คือใบสด วิธีใช้ นำใบเตยสดที่สะอาด หั่นตามขวาง โขลก เติมน้ำเล็กน้อย คั้นกรอง ผ่านผ้าขาวบาง จะได้น้ำสีเขียว คือสารแซนโทฟิลและ Chlorophyll มีกลิ่นหอม ใช้แต่งสีอาหารคาวและหวานได้ นิยมใช้แต่งสีอาหารหวาน เช่น ลอดช่อง ขนมเปียกปูน วุ้นกะทิ น้ำเก๊กฮวย เค้ก เป็นต้น บางทีก็เอาใบมาโขลกพอแหลก ต้มกับน้ำ ใส่น้ำตาลเล็กน้อย ทำเป็นชาใบเตยมีสีเขียว กลิ่นหอมชื่นใจ